ถึงเวลาแม่ทัพและกอ.รมน.ภาค 4 ส่วนหน้า ต้องทำจริง-ไม่สร้างภาพ รับไฟใต้ระลอกใหม่สู่ปีที่ 19 จากคอลัมน์จุดคบไฟใต้โดยชัยยงมณีพิลึกปี 2565 ถือเป็นปี “เสือดุ” ที่มีความรุนแรงและสร้างความสูญเสียมากกับแผ่นดินจังหวัดชายแดนใต้อีกปีหนึ่งแม้หน่วยงานความมั่นคงจำกัดพื้นที่ไว้ที่3จังหวัดคือปัตตานียะลานราธิวาสกับ4อำเภอของจังหวัดสงขลาได้แก่จะนะเทพานาทวีและสะบ้าย้อยแต่ในความเป็นจริงยังมีการก่อการร้ายนอกพื้นที่เหล่านี้ด้วยโดยเฉพาะในหลายอำเภอจังหวัดสงขลาเคยถูกก่อเหตุใหญ่มาแล้วไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองสงขลาอำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาหรือแม้แต่อำเภอกันชนของเมืองหาดใหญ่ก็คืออำเภอนาหม่อมอีกทั้งอำเภอที่อยู่ห่างไกลออกไปอย่างบางกล่ำและควนเนียงต่างก็เคยมีการก่อเหตุมาแล้วปัจจุบันขบวนการ BRN คือหัวหอกหลักในการสร้างสถานการณ์ก่อไฟใต้ขณะที่ในอดีตสังคมมักจะได้ยินแต่ชื่อของขบวนการพูโลในด้านหลักกรณีอำเภอนาหม่อมในฐานะกันชนระหว่างพื้นที่ไฟใต้คืออำเภอจะนะกับเมืองเศรษฐกิจนอกพื้นที่ไฟใต้คืออำเภอหาดใหญ่ทำไมในอดีตจึงไม่มีการก่อการร้ายรวมทั้งไม่เป็นแหล่งพักพิงหรือหลบซ่อนของแนวร่วมขบวนการแบ่งแยกดินแดนประเด็นนี้ยังไม่เคยมีหน่วยงานไหนวิเคราะห์ไว้อย่างจริงจังขอตั้งข้อสังเกตไว้ณที่นี้ว่าอำเภอนาหม่อมถือเป็นชุมชนไทยพุทธที่ไม่มีศาสนสถานและสถานศึกษาที่เป็นของมุสลิมสิ่งนี้จึงทำให้ขบวนการสร้างเครือข่ายในพื้นที่ไม่ได้แต่ข้อเท็จจริงอาจจะมาจากสาเหตุอื่นๆด้วยหรือไม่เรื่องนี้ยังน่าที่จะต้องมีการศึกษาและวิเคราะห์กันอย่างจริงจังอีกครั้งที่บอกว่าปี 2565 เสือดุมากบนแผ่นดินไฟใต้เนื่องจากเกิดเหตุร้ายตลอดทั้งปีรวมถึงสร้างความสูญเสียให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและ BRN รวมถึงนักลงทุนนักธุรกิจคนที่ทำมาค้าขายและประชาชนอย่างทั่วหน้าช่วงส่งท้ายปีเก่า 2565 BRN ก่อเหตุวินาศกรรมใหญ่คือคาร์บอมแฟลตตำรวจที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสลอบวางระเบิดรถไฟบรรทุกสินค้า2ระลอกที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาและบึ้มปั๊มน้ำมันปตท.ที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาส่วนก่อเหตุเล็กน้อยอย่างเช่นยิงฐานปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ลอบวางระเบิดทั้งจริงและหลอกบ้างเป็นต้นปฏิบัติการในลักษณะดังกล่าวต้องถือเป็นเรื่องปกติของสถานการณ์สู้รบแบบกองโจรซึ่งเป็นงานถนัดของแนวร่วมที่ได้รับการฝึกฝนมาจากขบวนการ BRN เป็นอย่างดีมีประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมต้องเป็นปั๊มน้ำมันตรงนี้ทั้งคนในและนอกพื้นที่อยากได้คำตอบชัดๆจากหน่วยงานความมั่นคงเพราะห้วงหลายเดือนมานี้ปั๊มน้ำมันหลายแห่งถูกก่อวินาศกรรมซึ่งนอกจากจะสร้างความเสียหายด้านเศรษฐกิจแล้วยังต้องนับว่ากระทบต่อการจ้างงานในพื้นที่อย่างใหญ่หลวงจากการติดตามสถานการณ์มานานทำให้เชื่อว่าปั๊มน้ำมันที่ถูกวินาศกรรมทุกแห่งไม่น่าจะมีเบื้องหลังโดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับความขัดแย้งทางธุรกิจการเรียกค่าคุ้มครองรวมถึงการเมืองทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติขณะเดียวกัน BRN เองก็ไม่เคยออกมายอมรับหรือปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยทว่าก็มีหลักฐานจากฝ่ายตำรวจชี้ชัดว่าทุกคดีวินาศกรรมปั๊มน้ำมันที่มีผู้ถูกจับกุมได้ปรากฏว่า ล้วนข้องเกี่ยวกับขบวนการแบ่งแยกดินแดนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแนวร่วมหรือระดับปฏิบัติการและผู้ต้องหามักจะมีหมายจับติดตัวคนละหลายๆคดีจึงฟันธงได้ว่าเป็นฝีมือของ BRN อย่างแน่นอนในปั๊มน้ำมันยังมีร้านสะดวกซื้อตั้งอยู่ด้วยจึงเป็นสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านถือเป็นเป้าใหญ่ที่ลงมือได้ง่ายๆแถมทำลายเศรษฐกิจในภาพกว้างได้เป็นอย่างดีเพราะแต่ละแห่งต้องลงทุนกันหลายล้านบาทแม้เป็นของทุนท้องถิ่นแต่ต่างก็มีแบรนด์ยักษ์ใหญ่ทั้งของไทยและต่างชาติกำกับอยู่จริงหรือไม่ที่ BRN เลือกวินาศกรรมปั๊มน้ำมันนั่นถือเป็นการยิงปืนนัดเดียวแต่กลับได้นกหลายตัวเพราะปั๊มมีแบรนด์เป็นของทุนใหญ่ที่กดทับทุนท้องถิ่นเจ้าของปั๊มเล็กๆตลอดมาเช่นเดียวกันร้านสะดวกซื้อใหญ่ก็ทำให้ร้านค้าชุมชนล่มสลายมานักต่อนักนี่ยังไม่นับรวมคนตัวเล็กตัวน้อยอีกมากมายมีการประเมินว่าสิ่งที่ BRN ได้หลังจากวินาศกรรมปั๊มน้ำมันใหญ่ก็คือ 1. ได้มวลชนเพิ่มทั้งผู้ประกอบการท้องถิ่นและชาวบ้าน 2. สร้างผลกระเทือนต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะกระทบศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้หรือสอบต.ที่เชิญชวนนักลงทุนทั้งไทยและเทศเข้าไปลงทุนในพื้นที่ 3. ลดทอนความเชื่อมั่นต่อหน่วยงานความมั่นคงลงได้ไม่ว่าจากประชาชนคนไทยและชาวต่างชาติ 4. ข่มขวัญคนในพื้นที่ให้อยู่ภายใต้อิทธิพลของ BRN จนไม่กล้าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐและ 5. เป็นการฉายภาพให้เห็นความล้มเหลวของรัฐบาลไทยสำหรับ 5 ข้อสุดท้ายประเด็นพลังงานมาขยายชัดเจนยิ่งขึ้นการวินาศกรรมปั๊มน้ำมันเหมือนผสมโรงทำให้น้ำมันแพงขึ้นไปอีกโดยเฉพาะเมื่อเทียบเคียงราคาน้ำมันกับมาเลเซียที่มีราคาถูกกว่าเป็นการเพิ่มความคลางแคลงใจให้คนไทยโดยเฉพาะคนในชายแดนใต้ที่ติดอยู่กับมาเลเซียเชื่อไหมว่าการที่เวลานี้คนไทยเติมน้ำมันเบนซินลิตรละกว่า30 บาทขึ้นไปด้านน้ำมันดีเซลก็ราว35 บาทต่อลิตรแต่คนมาเลเซียข้างบ้านเราเติมน้ำมันทุกชนิดได้ในราคาเพียงประมาณ16 บาทต่อลิตรดังนั้นพอมีการวินาศกรรมปั๊มน้ำมันในชายแดนใต้ครั้งใดคนจำนวนมากกลับรู้สึกสะใจมากกว่าเห็นใจที่เขียนมาอาจจะไม่ถูกต้องไปเสียทุกเรื่องแต่เป็นการวิเคราะห์จากข้อเท็จจริงที่มีอยู่ที่สำคัญมากคือนอกจากอยากให้ประชาชนได้รับรู้ด้วยแล้วยังต้องการสื่อสารกับกอ.รมน.ภาค 4 ส่วนหน้าและผู้กุมบังเหียนอย่างพลโทสานติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผอ.รมน.ภาค 4 ส่วนหน้าอีกด้วยประการแรกปั๊มน้ำมันในชายแดนใต้ถูก BRN ก่อวินาศกรรมมาหลายระลอกทำไมยังไม่มีมาตรการป้องกันที่หวังผลได้ประการที่ 2 เป้าหมายของ BRN ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแสดงว่ายังจะมีวินาศกรรมปั๊มน้ำมันตามมาอีกจำนวนมากใช่หรือไม่การสร้างภาพว่าเห็นใจผู้ได้รับผลกระทบการปลุกระดมให้ประชาชนมาประณามผู้ก่อเหตุรวมทั้งการปิดล้อมตรวจค้นไล่ล่าเพื่อจับกุมผู้ก่อเหตุรวมทั้งการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะลูกเมียพ่อแม่และญาติญาติที่ให้ที่พักพิงเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องปลายเหตุทั้งสิ้นแถมที่ผ่านมาแม่ทัพคนไหนๆก็ทำแบบนี้วันนี้คนชายแดนใต้ต้องการแม่ทัพและหน่วยงานที่มีความพร้อมป้องกันเหตุร้ายให้อยู่หมัดและพร้อมนำสันติสุขกลับคืนมาสู่พื้นที่ให้ได้เพราะไฟใต้ระลอกใหม่ย่างเข้าสู่ปีที่ 19 แล้วดังนั้นนับแต่บัดนี้พลโทสานติสกุลตนาคและกอ.รมน.ภาค 4 ส่วนหน้าต้องลงมือทำจริงเพื่อให้เกิดมรรคผลเสียทีหยุดสร้างภาพลักษณ์ดูดีและสร้างภาพฝันถึงสันติสุขแบบจอมปลอมกันได้แล้วสืบจากข่าวรายงาน